จ้าสวัสดีจ้าแม่น้องข้าวหอมจ้าช่อง Nhongpong Channel เนาะจ้าเนาะมื้อนี้แม่น้องหอมสิพามาเก็บผักกันจองพี่น้องผักกันจองไปกินกับป่นปลาทูเนาะจ้าเนาะกะบรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นครึมๆคือฝนสิตกเด้อพี่น้องแม่น้องหอมว่าเป็นตาตกหลาย ก็สิก็สิมืดมืดพี่น้องเอ้ยจักว่าสิตกคือมาพี่น้องมาเก็บผักกันจองกันจ้า มาเก็บผักกันจองพี่น้อง ผักกันจองไปกินกับป่นปลาทูจ้า กระจงอ่อนๆได้ปลูกไว้นี่แหละพี่น้องอ่อนหลาย เก็บผักกระจองพี่น้องผักกระจองไปกินกับบัด ป่นปลาทูเที่ยงนี่แหละจ้านี่ผักกระจองที่เขาปลูกไว้นี่แหละจ้า สดๆจ้า สดๆจากสวนแล้วก็ปลอดสารพิษเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า สวนแม่น้องหอมนี่บ่มีสารพิษอีหยังปลอดสารพิษหลายจ้ะ อ่อนๆพี่น้อง ตรงนี้ อืม จ้ะ ผักกันจองเฮาจ้ะ กินกับป่นปลาทูนะจ้ะเนาะช่วงเที่ยงนี่แหละจ้ะไปพี่น้องปะ
มื้อนี้ก็สิมีบักกันถินไปกินกับป่นปลาทูนำเด้อจ้าแม่น้องข้าวหอมก็กำลังต่อย ก็ต้นอยู่เถียงอั่น ในครัวเรานี่แหละเนาะโรงครัวเรานี่แหละจ้า กินบักกันถินบักกันถินแก่กับป่น ก็สิมีผักก้านจองนำเนาะที่เราอั่น สิเอากินกับป่นมื้อนี้จ้านี่บักกันถินแก่จ้า ก็ต่อยลงมาได้ สองง่าแล้วเนาะจ้า
ป่นปลาทูจ้ะพี่น้องป่นปลาทูป่นปลาทูกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้ะเด้อ ใส่บักพริกแล้วก็หอมกระเทียมที่เราอั่น ได้อั่น เผาไว้เนาะจ้ะเนาะได้ขิงอั่นไฟไว้ ใส่นำกันนี่ล่ะจ้ะ ป่นปลาทูแห้งเด้อจ้ะพี่น้องแม่น้องหอมมักป่นปลาทูแห้งๆแล้วก็คุย คุยกับผัก แซ่บ ป่นปลาทูพี่น้องป่นปลาทู อ่าแม่น้องหอมก็สิใส่ปลาแดกเนาะจ้ะเนาะ ปลาแดกลงไป หน่อยนึง แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือ ผงนัวจ้ะพี่น้องผงนัวเฮานี่ใส่หลายแซ่บหลายเด้อจ้ะเด้อ จ้ะ ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยแล้วก็มีบักนาวจักหน่อยเดี๋ยวแม่หอมสิเอาบักนาวใส่จักหน่อยนะจ้ะเนาะ โอ้พี่น้องเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ ป่นปลาทูแห้งพออุจุ เพียนโคกแล้วพี่น้องเพียนโคกแล้วโอ้แบบแซ่บพี่น้องไปไปกินนำกันพี่น้องไปกะแนวกินก็แล้วพอดีเนาะ เที่ยงบ่ายแล้วพี่น้องหิวข้าวแนวกินก็แล้วพอดีกะมื้อมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะมีป่นปลาทูพี่น้อง ป่นปลาทูจ้ะป่นปลาทูอั่นแห้ง อุจุจักหน่อยแล้วก็ทอดปลาทูจ้ะ ทอดปลาทูแล้วก็มีอั่น หน่อไม้หน่อไม้แพหวานเนาะจ้ะพี่น้องเนาะหน่อไม้แพหวานไผ่ตุงเฮานี่ล่ะ แล้วก็ผักกันจองผักกันจองสดๆเลยจ้ะพี่น้องแล้วก็มีผักกันจองที่ย่างเนาะย่างก็แซ่บไปอีกอย่างหนึ่งจ้ะแล้วก็บักกะถินที่แม่น้องหอมได้ต่ออยู่ข้างๆเถียงเฮานี่ล่ะจ้ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อหิวข้าวแล้วเด้แม่น้องหอมสิลงมือกินข้าวแล้วเด้บาดนี้ กินข้าวนำกันเด้อจ้ะเด้อมาพี่น้องมา ฝนกำลังตกพอดีพี่น้องได้บรรยากาศได้บรรยากาศจ้ะฝนกำลังตกลิ่นๆเนาะจ้ะเนาะ กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อหิวข้าวหลายแม่น้องข้าวหอมก็ได้ อันขออนุญาตคุยคำใหญ่ๆเด้อจ้ะเด้อ คำบักใหญ่พี่น้อง <laughs> หิวข้าวหลายคำบักใหญ่ อืม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ หน่อไม้น้ำตาลเนาะ หน่อไม้ อืม แซ่บแฮง ผักกันจอง อืม กรอบกรอบพี่น้องเพราะมันสด กรอบหลาย อันนี้ผักกระจองย่างเลยพี่น้องเด้อ อันเป็นย่างแบบย่าง แซ่บคือกันพี่น้องแยกแซ่บไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ อืม พี่น้องเอ้ยกันแซ่บหลายจ้ะ กินข้าวยามเที่ยงฝนตกปล่อยๆลิ่นๆไอ้บรรยากาศอยู่เถียงนาเนาะ มาพี่น้องมากินข้าว อืมแซ่บแฮง แซ่บบ่เฮือนพอ มาทูกันพี่น้องมาทูกัน อืม ไก่กับบ่แพ้พี่น้องอยู่เถียงนี่ นะพี่น้องมา แม่น้องข้าวหอมหิวข้าวหลาย ข้าวนำกันจ้าตอนเที่ยง ผักกันจองแซ่บๆเด้อพี่น้อง แซ่บหลายเพราะว่า เด็ดมาไปเด็ดมาก็มากินเลยนะจ้ะล้างน้ำสะอาดๆก็มากินเลยกรอบแห้ง ปลอดสารและสารหมดทุกอย่างอยู่นี่ อืมกรอบ บางคนก็มักย่างเด้อพี่น้องแล้วแต่เด้อ บางคนก็มักย่างบางคนก็มักลวก บางคนก็มักกินสดๆแต่ว่าแม่น้องหอมมักกินสดจ้ะมันสิขมอำลำจักหน่อย แซ่บคือกันเบิดคุอย่างล่ะพี่น้อง หน่อไม้หน่อไม้ไผ่ตรงหน่อไม้ไผ่หวานอืม ครับ คลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ กับแม่น้องหอมก็สิลาแล้วได้บ้านนี้ ลาพี่น้องไว้ก่อน เนาะพี่น้องเนาะ รับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้คือเก่าเด้อจ้าเด้อ เพราะว่า เป็นช่องน้องใหม่เนาะจ้าเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องหอมเลยเด้อจ้าเพราะว่าเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องหอมหอมเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้าแม่พ่อแม่พี่น้องแม่น้องหอมกะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนนะจ้า กะสำหรับนี้ก็สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า